ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ผมก็อยากจะมาพูดถึง เรื่อง สารกำจัดวัชพืชนะครับสารกำจัดวัชพืชนะครับ สองตัวเนี้ยนะครับก็เห็นมีคนพูดกันมาหลายคนแล้วพูดกันเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาขอพูดมั่งนะครับ ทีนี้ในมุมมองของผมในการใช้ของผมนะครับ เนี่ยนะครับคือผมอยากจะบอกและอยากจะพูดว่า ใช้อย่างไง ให้ได้ประสิทธิภาพ ประโยชน์สูงสุดนะครับ คือผมเอาตัวนี้ก่อนนะครับให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับผมเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนคนเราก็อาจจะรู้ดีนะครับ ซึ่งโดนแบนไปเมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นยาเห่าไหม้เหมือนสมัยเมื่อก่อนก็เหมือนพาราควอตนะครับพาราควอตนะครับ พวกกามมักโซนพวกอะไรอย่างนั้นนะครับ อย่างนี้อันนี้ชนิดเห่าไหม้นะครับ แล้วตัวนี้ไกลโฟเซต นะครับ ไกลโฟเซตสี่สิบแปดนะครับไกลโฟเซตสี่สิบแปดนะครับก็รู้ดีนะครับ สี่สิบแปดนะครับก็เห็นว่าโดนแบนไปแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับยังกลับมาใช้อยู่นะครับที่มี โดนแบนไปรู้สึกว่าสามตัวนะครับ ที่สมัย รัฐมนตรีช่วย การเกษตรนะครับ ทีนี้ผมอยากจะมารู้จัก ให้ทำความรู้จักนะครับ สารตัวนี้นะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเอาตัวนี้ก่อน ใช้อย่างไงให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับ ยาตัวนี้ยาเห่าไหม้นะครับคำว่ายาเห่าไหม้ มันจะตายเฉพาะ พวก ที่โดนยานะครับ ก็พูดง่ายๆว่าคือตัวยาไม่ขยายไปไหนนะครับโดนแค่ไหนก็ตายแค่นั้นที่หญ้ามันตาย คือหนึ่งนะครับ เขา ไปทำลายตรงยอดอ่อนเขานะครับทำลายตรงยอดอ่อนเขา หญ้าถึงตายนะครับตัวนี้นะครับแต่ไปหุบลำต้นไม่ตายนะครับ ลำต้นไม่ตายถ้าไปหุบแต่เฉพาะลำต้นไม่ตายนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ยานะครับ เทียบกับ ถ้าเทียบกับไอ้พาราควอตสมัยเมื่อก่อน ตัวตัวยาตัวนี้อ่อน อ่อนกว่าพาราควอตที่กามมะโซนเมื่อก่อนนะครับ ผมลองสังเกตแล้วนะครับ ขนาด ผม ถัง สิบหกลิตรเนี่ยนะครับ ขนาดใส่สองฝายังไม่อยากจะตายเลยนะครับใส่สองร้อยซีซีนะครับสำหรับยาตัวนี้นะครับ ยาตัวเนี้ยนะครับ ท่านฉีดไปแล้วนะครับ ใส่ยาจับใบอะไรไปได้แล้วนะครับตัวเนี้ย สิบสองชั่วโมงก็อยู่ได้นะครับสิบสองชั่วโมงก็อยู่ได้ยาตัวเนี้ยนะครับ ยาตัวเนี้ย เป็นสามารถดูดซึมนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าต้องให้จำกัดในความใช้นะครับในเมื่อเมื่อเมื่อเป็นยาดูดซึมเนี้ยนะครับ เกษตรกรบางคนก็อาจจะไม่ค่อยสังเกตนะครับถ้าท่านใส่ใจสักนิดนึงท่านไปฉีดเนี่ย มันมีผลนะครับมีผลต่อพืชนะครับมีผลต่อพืชข้างเคียงที่เราปลูกนะครับมีตัวเนี้ยนะครับมีผลพืชข้างเคียงที่เราปลูกนะครับ แล้วตกค้างในดินนะครับ ทำไมถึงผมบอกว่าตกค้างในดิน ยาตัวเนี้ย ฉีดแล้วนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ ฉีดแล้วประมาณสัก สองสาม สามอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้าฝนตกนะครับ ฝนตกไป ยาพวกนี้มันจะซึมลงไปใต้ดินนะครับ ซึมลงไปใต้ดินในเมื่อซึมลงไปใต้ดินแล้ว รากพืชเขาก็ไปดูดยาตัวเนี้ยขึ้นไปนะครับ เขาเขาไม่ได้เรียกว่ามันเป็นอาหารหรือเป็นสารพิษนะครับพืชเขาไม่รู้ พอรากเขาไปเดินอะไร เขาก็ดูดเข้าไปเลี้ยงเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบเขานะครับ มีผลต่อพืชข้างเคียงนะครับ พืชข้างเคียงถ้าสังเกตพอฝนตกมาเยอะๆเนี่ยปั๊บนะครับจะลองสังเกตเนี่ยพืชจะเริ่มจะเริ่มเห็นเลยมีใบหงิกใบงอขึ้นนะครับแต่บางคนว่าอาจจะคิดว่าเป็นเพลี้ยเป็นอะไรลงเป็นโรคนะนี่คือสาเหตุจากยาตัวนี้นะครับสาเหตุจากยาตัวนี้นะครับคือยาดูดซึมเนี่ยตกค้างในดินนะครับ ยิ่งฝนตกมากเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ยาตัวนี้ซึมลงดินมากเท่านั้นนะครับกว่าจะหายได้ก็นานนะครับผมให้เลย อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าจะให้หมดเลยเนี่ยถ้าหน้าฝนเนี่ยนะฮะผมให้สามเดือนเลยยาตัวนี้ถึง ถึงจะหมดฤทธิ์นะครับแล้วให้สังเกตดูใบพืชเขาเขาจะเริ่มดีขึ้นนะครับใบ ครับแล้วทำไมถึงผมมียาตัวนี้ เข้ามาเสริมนะครับ สำคัญอย่างไรนะครับยาตัวนี้นะครับ สองสองสี่ดี ไดโม ทินเอนโมเนียมนะครับ เรียกกันง่ายๆก็คือช้างแดงนะครับช้างแดงหมาแดงนะครับในตระกูลเนี้ย เป็นยาที่มี ค่อนข้างกลิ่นแรงนะครับกลิ่นแรง นะครับ ยาตัวนี้นะครับ ผมถึงเอามาเกี่ยวข้องยังไงนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ได้ผลนะครับกับยาตัวนี้นะครับ แต่ยาตัวเนี้ยเขาจะเก่งพวกหญ้าพวกมีน้ำนะครับหญ้าเป็นน้ำนะครับ หญ้าเป็นน้ำอย่างผักบุ้งเนี่ยอย่างผักบุ้งอย่าง พืชตระกูล ใบกว้างนะครับว่าง่ายๆตระกูลใบกว้างนะครับถ้าใครอยากจะปราบ พวกบัวพวกอะไรเนี่ยเอาตัวนี้ไปฉีดเลยนะครับตัวนี้ไปฉีดเลยนะครับเขาจะเก่งพวกเครือพวกเขานะครับตัวนี้นะครับ สองสองสองตัวนี้ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยได้ผลนะครับสองตัวนี้จะจะไม่ค่อยได้ผล พวกตระกูลเครือหรือตระกูลเถานะครับที่เป็น วัชพืชที่เป็นเถานะครับ
ครับทีนี้ผมให้มาดูชนิดหญ้านะครับ นี่เขาเรียกว่าหญ้าปากควายนะครับหญ้าปากควายนะครับ ก็คงจะรู้ดีนะครับนี่ นี่ครับหญ้าปากควายนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ แล้วข้อแตกต่างกันยาสองตัวนี้นะครับยาสองตัวนี้ นะครับคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ไกลโฟเซตเนี่ยนะครับ ไปฆ่าหญ้าตัวเนี้ยไม่ตาย หญ้าปากควายเนี่ยนะครับไม่ตายนะครับไม่ตาย นะครับ แต่ถ้าเป็นยาตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ยาเห่าไหม้เนี่ยตายนะครับ ตายนี่ข้อแตกต่างนะครับนี่ผมเพิ่ง มาทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมนะครับ ว่ายาตัวยาไม่ใช่ว่าจะฆ่า วัชพืชได้ทั้งหมดนะครับฆ่าวัชพืชได้ทั้งหมดนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ท่านจะฉีดยังไงก็ช่างนะครับยาตัวเนี้ยนะครับ ไกลโฟเซตเนี้ยนะครับ ไปฉีดกับหญ้าปากควายเนี่ยไม่ตายนะครับไม่ตาย เขาก็หงอยไปแค่นั้นแค่เหลืองไปหน่อยเดียวนะครับเขาก็หงอยไปแค่นั้นไม่ตายนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ครับแล้วผมอยากจะให้มาดูนี่หญ้าอีกอย่างนึงนี่หญ้าอย่างนี้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกกันยังไงนะครับ จะเรียกหญ้าตีนติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเนี่ยผมก็ไม่ ไม่ค่อยสันทัดนะครับ บางที่เขาจะเรียกว่าหญ้ากาบปีนะครับบางที่นะอันนี้ผม รู้ข้อมูลมานะครับ บางที่ยอดอ่อนเนี่ยผมเห็นเขากินกันก็มีนะครับตัวเนี้ยนะครับเห็นเขากินกันก็มี นะครับ ที่ บางที่ที่ที่เขาเรียกว่าหญ้ากาบปีเนี่ยนะครับ แล้วยาแล้วทำไมถึงว่ามาเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับ ไกลโฟเซตเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ฉีดตัวเนี้ยไม่ตายนะครับถึงฮัดจะใส่มากอย่างไงก็ไม่ตายนะครับถ้าเป็นยาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นตระกูลเถาไหม้เนี้ยนะครับถ้าเป็นตระกูลเถาไหม้เนี้ยอย่าง ตระกูลเถาไหม้เนี้ยพอได้นะครับพอได้แต่ก็ไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ไม่เต็มร้อยแล้วผมจะมาให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตระกูลนี้นะครับนี่นี่ นี่ เขาเรียกสะอิ่งนะครับเนี่ยกลางนาชอบขึ้นดีนักนะครับถ้าใครขับจัดไปดีกลางนานะครับตัวตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยเขาเรียกสะอิ่งนะครับ คิดว่าใช่นะครับคงคงคงเรียก เหมือนกันนะครับสะอิ่งนะครับ จะไม่ค่อยตายนะครับ จะไม่ค่อยตาย ยาสองตัวนี้นะครับยา จะไม่ค่อยตายนะครับ ยาหินน้ำน้ำเยอะเนี่ยจะไม่ค่อยตายนะครับผมหึงบอกว่าให้มาใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ผสม กับ ไกลโฟเซตเลยนะครับ จะเป็นพวกหักโขมหรือหักเบี้ยหิน หรือหักเบี้ยเนี่ยนะครับเป็นพวกเนี้ย ตายนะครับตาย เนี่ยถึงว่าผม อยากจะมาทำตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ ชมได้รู้นะครับคือการใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับใช้อย่างไงถึง ให้ได้ผล นะครับ และควรใช้ตอนไหนนะครับควรใช้อย่างไรนะครับ แต่ยาตัวนี้นะครับ ข้อเสียมีเยอะ หนึ่งนะครับ ท่านอย่าไปฉีดใกล้ นะครับ เป็นพืชที่เป็นเผานะครับ อย่างจำพวก ปลูกถั่วปลูกบวบ นะครับถั่วบวบ แล้วก็ ผักเสี้ยน นะครับ ผักเสี้ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว ช่วงอีกสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นลักลักษณะผักเสี้ยนเป็นยังไงนะครับ ไม่ควรไปฉีดนะครับ ใกล้กับ พืชตระกูลที่เป็นเผานะครับที่เราปลูกนะครับ ไม่เพียงแต่ว่าละอองมันไปถูกหรือ ไม่ก็ตามนะครับเพราะกลิ่นเขาแรงนะครับกลิ่นเขาแรง ยาตัวเนี้ย สามวันสี่วันฉีดแล้วยังได้กลิ่นอยู่เลยนะครับถ้าถ้าฝนไม่ช้าล้างลงไปนะครับ สอง ต้นมะละกอนะครับต้นมะละกอนะครับ บางคนอาจจะเอาไปใช้ในสวนกล้วยมีต้นมะละกอมะละกอเนี่ยนะครับ อาจหน้าแล้งเนี่ยอาจจะเห็นเห็นเห็นผลช้านะครับ เห็นผลช้าเพราะ ฝนไม่ ไม่ช่วยความชื้นที่ยาอยู่บนดินเนี่ยลงไปใต้ดินนะครับลงไปใต้ดินปราบใดถ้านานๆเข้าปั๊บมีฝนลงมาหรือพอนานปั๊บเนี่ยนะครับ ถึงถึงจะรู้หน นะครับว่ามันมีข้อเสียนะครับมันมีข้อเสียนะครับ แล้วก็หักบุ้งเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับท่านอย่าไปฉีดใกล้นะครับ ไม่ไม่เพียงแต่แค่ทำให้ยอดกิ่งยอดงอ ถ้าจริงๆเนี่ยด้วนไปเลยนะครับยอดเขาจะด้วนไปเลยด้วนเลยซึ่งยาตัวนี้มันเป็นเพราะกลิ่น กลิ่นเขามันแรงนะครับอันนี้ต้องจำกัด กับความความใช้นะครับ ครับทีนี้ผมจะมาสรุปให้ดูนะครับจะมาสรุปให้ฟังชัดๆนะครับ การใช้สารสารกำจัดวัชพืชนะครับผมเชื่อว่า สารกำจัดวัชพืชเนี้ยนะครับผมว่า ประเทศ ประเทศไทยเราเนี้ยนะครับใช้เยอะที่สุดเลยนะครับ ทำไมถึงผมพูดอย่างนั้นนะครับ คนที่ไม่ได้ทำการเกษตรก็ใช้นะครับใช้คือ ทำไมต้องใช้บางที โรงงานเอ่ยมี อู่พวกอะไรเนี่ยนะครับข้างบ้านข้างช่องพวก อะไรเนี่ยที่ไม่ได้ทำการเกษตรเนี่ยนะครับผมก็ว่าต้องใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับสาร ไอ้กำจัดศัตรูพืชนั้นผมก็คิดว่าใช้น้อยกว่า สารกำจัดวัชพืชนี้นะครับ เพราะอันนั้นใช้แต่เฉพาะกลุ่มในเกษตรกร โดยตรงเลยนะครับบางทีบางพืชบางอย่างบางชนิดก็ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างอ้อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าใช้ก็ใช้น้อยนะครับ อย่างมันสำปะหลังอย่างเงี้ยอีกอย่างนะครับถ้ามันไม่เป็นเยอะมันไม่ระบาดเยอะนะครับถ้ามันไม่เป็นนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะได้ใช้นะครับแต่ผมดูแล้วว่าสารกำจัดวัชพืชสองตัวเนี้ยนะครับค่อนข้างจะใช้กันเยอะนะครับ นะครับเนี้ยนะครับ ยาตัวเนี้ย ท่านใช้ ให้ดินมีความชื้นนะครับ ถ้าน้ำไม่ขังเนี้ยความชื้นความแฉะเนี้ย ตายดีนะครับตายดีนะครับตายดีเลยนะครับตัวเนี้ยนะครับ ถ้าอากาศแรงๆแห้งๆเนี้ยไม่ต้องไปฉีดเลยนะครับไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผลนะครับ เพราะอีกอย่างพืชเขาก็แก่แล้ว พืช เขาไม่ค่อยจะ มีน้ำเลี้ยงในลำต้นเขาแล้วน้ำเหลือน้อยนะครับอย่าอย่าอย่าได้ใช้เลยนะครับสำหรับหน้าแล้งนะครับ สำหรับหน้าแล้งหน้าแล้งผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับฤดูแล้งนะครับตัวเนี้ย ยิ่งแล้งเท่าไหร่ยิ่งตายดีนะครับอากาศร้อนๆอากาศแรงๆดินแห้งๆเนี้ยตัวนี้ตายดีนะครับ นี่ก็อยากจะมาแนะนำให้ ท่านผู้ชม ได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ เนี่ยผมก็เห็นบางคนหลายคนพูดหลายคนทำมาแล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอโทษขออภัย ท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับ ผมก็ถือว่าผมใช้มานี่ก็ นานนี้แล้วนะครับสำหรับสารกำจัดวัชพืชนะครับ ใช้มาก่อน ยาปราบศัตรูพืชอีกนะครับ ครับ นะครับ หรือท่านมีความท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ ฝากมาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับอย่างไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปหรือว่าท่าน อื่นที่จะได้รับดูรับชมเผื่อจะได้ เป็นประโยชน์ต่อท่านอื่นอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ดูได้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ